ถ้าไม่เดินเพราเมตาของระบบสถาบันพิมรัศมท่านไม่ได้เดินทท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบครับผมพูดได้เลยท่านลงไปพม่าอเมริกาช่วยอะไรได้ทหารมันยิงดิ้นหมดก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับที่วันนี้เริ่มต้นมาอภิปรายก็มีการพูดถึงการทหารยิงประชาชนแล้วไปพาดพิงถึงสองประเทศประเทศหนึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีขอบเขตแชร์ ระยะทางกว่า2,700กิโลเมตรกับประเทศไทยนะครับประเทศที่สองก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานม,มากับประเทศไทยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นผมนะค,ครับก็ต้องระมัดร,ระวังในคําพูดในการที่เราจะพิปรายพาดพิงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเรานะครับมีแรงงานอยู่ในประเทศไทยสองล้านกว่าคนอยู่ในภาคประมงอยู่ในภาคร้านอาหารต่างๆเศรษฐกิจเราขับเคลื่อนได้พวกเพาะพวกเขา อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและผู้นำจะต้องทำและจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่สล้านเสียงไม่ถึง20%ท,ท่านอย่านึกว่ามันมากมายท่านอย่าหลงละเลยทำว่า14ล้านเสียงเพราะมันไม่ถึง2 0มันไม่ใช่เรื่องชีขาดของประเทศนี้เขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิีปเไทยไอเราฝั่งผมมาถึงไหน,นผมก็เลือกตั้งมา ไม่ใช่ฟังมิธาทิพยตยฟังไหนฟังโจรเนอะเป็นโจนกรก็ยอมเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้นและปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนือของผมอะไรไม่ว่าครับอะไรไม่ว่าที่เจ็บปวดมากกว่านั้นมีการมีค,คําพูดต่อผู้นําทางจิตวิญญาณของพักข้าวไก่ว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะให้นายพิธาไปลงสัตยาบัน ในกฎหมายกุงมโรกว่าด้วยสัญญาราระหว่างประเทศซึ่งมีสาระสาคัญว่าสาวบ้าฟ้องผู้เป็นประบุคคลหมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องมีหลวงได้ฟ้องข้ามหาวิทยายนอกประเทศเป็นผู้ติดกะะนะณ์ผมเรียนว่าผมบุคคลใหญ่นะหลับตานึกเลยครับข้ามหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมันฆ่าสองส่วนแล้วทําไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นบอกว่าจะให้ไปเซ็นเลยถ้าท่านมีเจตนาดี สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและอาจจะเป็นข้อที่ยังทางแคนใจอยู่เรื่องเกี่ยวกับ international criminal court หรือว่า ICC นะครับซึ่งตามหลักของเขาเลยเขาเขียนวาเลยครับมีหน้าที่จะ investigate where warrant individual c h a r g e with the gravest crimes of concern international community g e n o c i d e war crimes crime against humanity ซึ่งหมายความว่าอาชญาการรมทาสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อที่ท่าน ชาดาอาจจะกังวลคือข้อที่27ผมอ่านแล้วแต่คราวนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกที่เป็นระบบเดียวกับเราระบบราาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข Constitutional Monarchy มีอยู่1้3าประเทศครับญี่ปุ่นเซนครับอังกฤษเซนครับกัมพูชาเซนครับสวีเดน,นครับเดนมาร์กเซนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองและ ใช้สมอํานาจผ่านคอรมออยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นที่อย่างที่ท่านได้กล่าวหาเลยอันนี้เป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างใดและการที่จะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเข้าอีกคือการที่มีคนพูดบอกว่าใครมินสถาบันพระมหากษัตริย์เอาปืนไปยิงมาเลยเนี่ยอันนี้แหละผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไปตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเมื่อหลายปีก่อน99่รมชีวศสกษาเป็นต้น และย้อนหลังไปถึงเรื่อง6ตุลาถึง4ตุลาเป็นต้นที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดรับชอบที่เกิดขึ้นมันเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและขออนุญาตใช้สิทธ,ธิ์พากปพิในการชี้แจงนะครับหัวหน้าพักการเมืองเจ็บพักที่ร่วมมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยแถลงจุดยืนของพรรคตนเองไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขหรือยกเลินบนบนกบทบัญญักฎหมายอาญาม,มาต่าง1.2หเป็นเหตุให้การจับทำบันทึกความเข้าใจร่วมกัน การจัดตั้งรัฐบาลของ8พักการเมืองไม่มีวาระแก้ไขหรือยกเลิกบทสนพันหมายอาญามาตรา112แต่ในทางกลับกันนะครับคุณพิธาลิ้มจเจร,ริญรัตน์หัวหน้าพักก้าไก่เป็นคนเดียวที่ยืนยันว่าจะแก้ไขมาตรา112โดยจะให้สอสอของพักก้าไก่เป็นผู้เสนอร่างกฎหมายเอง คุณพิธาได้แถลงและให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศและต่างประเทศเป็นเรื่องที่พรรคเก้าไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชน14ล้านคนประชาชนเข้าใจดีเราชัดเจนและโปร่งใสว่านี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เราต้องการผลัดน,นี่คือคำพูดของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคเก้าไกลท่นานอ้างว่าท่านต้องทำเพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขอเรียนตรงๆว่าผม และพักคพุ่ธใหญ่ไทยไม่เชื่อครับเรื่องที่ผมเห็นด้วยกับท่านชาดาก็คือใช่ครับเป็น M ไม่ได้อยู่ในมอู8พักอย่างที่ท่านเข้าใจเพราะมอู8พัก<ม>คือความเข้าใจร่วมกันของพวกเราในการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง8พักนะครับในการที่จะเข้าสู่อำนาจเข้าสู่ชั้นเรียนรัฐบาลในการบริหารประเทศ ในการที่จะแก้ไขกฎหมายอยู่ที่นิติบัญญัติครับอยู่ที่นี่และเมื่อเรายื่นเสนอข้อกฎหมายก็ไม่มีใครผูกขาดชุดความคิดใจชุดความคิดหนึ่งก็ได้คนที่อายุมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนรุ่นผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนที่อายุน้อยมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนี่คือหนะ้าที่ของสภา,าขขขผู้แทนราษฎรในการแก้ไขข้อขัดแย้งผู้แทนพี่น้องประชาชนผู้แทนราษฎรคือผู้แทนราษฎรที่มีความคิดแตกต่าง แล้วถ้าเราพูดกันอย่างมีวุฒิภาวะพูดกันอย่างไม่มีคำหยาบคายแล้วใช้เหตุใช้ผลกันนี่คือทางออกของประเทศในทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณชาดามากเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้ประเทศนี้าักแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลยท่านเสนอนโยบายสองสามยอยท ท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสาวท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้ามท่านได้เป็นนายกแน้ถ้าไม่มีหนึ่งสองท่านยังไม่ยอมเลยผมก็จึงอยากจะถามว่าพักอาดาคตใหม่และพักก้าไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองหรอถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะน่มจไมมันไม่ใช่ครับท่านมันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำาแล้ไม่ดีที่ท่านดา่าผมเ็นด้วย ทำไม่ได้แย่แยแยหมดความเดือดร้อนผ่านาประชาราแต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพิธีการทำอูไม่อยอมนี่คือตนี้เหมือนกับทําให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยท่าอนาคตใหม่ก็พรกเข้าไปเกิดมาเพื่อล้มล้างเกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมดม,มันไม่ใช่ครับท่านิ่งที่บาดกรปลรดเราทำมามันมากไงเราเกิเราอาศัยเขามาอยู่ว่าขอเขาอยู่ ว่าสางครามมันวุ่นวายเมื่อปี2,310พม่ามันตีแต่อะไรครับท่านเขาให้อยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้ลูกหลานคนเราใส่จะไล่ลูกหลานงม,มันอะไรกันวันนี้เนี่ยจะไม่ต้องไปชี้ที่สบอไม่ต้องมาช,ชี้ที่คนฝั่งนี้ชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกันหนึ่งึงสองภูมิใจไทยจะลงมไหมครับและไม่ร่วมรัฐบาลผมและพักภูมิใจไทยและพี่น้องประชาชนอีกหลายคนก็ถือว่า เป็นพันธก,กิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทางตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ผมจะไม่เห็นด้วยกับท,ทุกเรื่องที่ท่านชาดาได้พูดมาแต่ผมเห็นว่าท่านมีเสรีภาพในการที่จะพูดและนี่คือหน้าที่ของรัฐสภานี่คือหน้าที่ของสภาที่ท่านชาดาก็มีประสบการณ์แบบหนึ่งมีความคิดแบบหนึ่งผม ก็มีชุดความคิดแบบหนึ่งประสบการณ์แบบหนึ่งนี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รัฐสภาในการแก้กฎหมายนิติบัญญัติและเป็นข้อขัดแย้งตลอดมาของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นตั้งแต่สมัยที่แล้วล่ะครับที่ท่านชาดาได้พูดถึงเรื่องของการลดโทษก็ดีมีการคุ้มครองก็ดีซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เวทีในการแก้ไขหรือกฎหมายใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีและสุดท้ายครับผู้นําที่ดีของประเทศนี้ต้องมีความ ทนอดกลั้นรับฟังกับข้อกล่าวหาที่จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่อันนี้คือ4ข้อที่ผมสัญญาผ่านท่านประธานไปยังท่านชาดาละพักที่อยู่ในรัฐสภาที่นี้รวมถึงสภาสูงที่กําลังรับฟังอยู่ว่านี่เป็น4คุณลักษณะสําคัญนะครับที่ผู้นําของประเทศไทยควรที่จะมีนะครับ